สวัสดีค่ะ เรามาทำกับข้าวให้น้องกันนะคะ เนี่ย วันนี้แม่ครูต้มนะคะ ต้มไก่ให้น้องเนาะ เนี่ยนะ ก็จะมีอกนะคะ เนื้ออกเนาะ เนื้ออกนะคะ แล้วก็ตับนะคะ เนี่ยเนี่ยตับนะ แครอทด้วยนะคะ เนี่ย เนื้อตับนะคะ แครอทเนี่ยเนี่ย นี่ให้น้องใส่เรียบร้อยค่ะ เนี่ยเอาไปปรุงให้น้องเลยค่ะ โอ้โหร้อนๆนะคะ ข้างในเนี่ย เนื้อด้วยนะคะ ข้าวก็เตรียมไว้แล้วค่ะ ไป ไปกันเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือตับนะคะ เราแบ่งกันเนาะ อ่า ตับนี้ด้วย อ่า นะคะ ตับให้น้องของโปรดน้องนะคะ เนี่ย ตับคนละสองพวง นะคะ แล้วก็ <coughs> อกไก่ นะคะ นี่ อันนี้พิเศษของน้องที่ชอบนะคะ อันนี้ น้องกินเลยค่ะ ของโปรดน้องค่ะ เนี่ย โอ้โห ได้สามหนูนะคนเนี้ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตับสามนะ นี่ เนื้อนะ ให้น้องกินเถอะนะคะ ให้น้องอิ่มๆ เนี่ย แล้วก็เป็น หน้าอกไก่นะคะ อกไก่ แบ่งกัน โอ้โห หอมเลย อันนี้พี่นิก อันนี้น้องลาย เยอะไปไหมน้องลาย โอ้โห
ของนิก
นะคะ
กี้เยอะกว่าปะ
ฮะ
นิกกี้เยอะกว่าปะ
อันนี้ให้พี่นิกเหรอ
รู้สึกคนของนิกกี้เยอะกว่านะ
เหรอ อ่ะ
ใช่
นี่นะคะ ก็ใส่ไว้เลยค่ะ น้ำซุปนะคะ ทำให้น้องไป อร่อยอร่อยนะคะ มีเวลาก็ทำ กับข้าวทำมือให้น้องเนาะ ทำอาหารให้น้อง อิ่มๆนะคะ น้องจะได้แข็งแรงค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินเหมือนคนเรานี่แหละ ถ้ากินอาหารครบห้าหมู่ก็จะได้แข็งแรงนะคะ เนาะ สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ อาหารสุกใหม่ด้วย นี่นะคะ โอ้ค่ะ นี่คืออาหารน้องนะคะ เนี่ย เนี่ย ร้อนๆนะคะ ร้อนๆ แต่ไม่ได้ใช้ช้อนกลางนะคะ เราก็จะบี้นะคะ ขยำเข้ากันให้ ให้เข้ากันเลยน้องถึงจะไปเลือกกินนะคะ นี่นะ ให้เย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ก็บี้เลยนะคะ บี้ใส่เลย อ่ะ กำลังอุ่นๆนะคะ ตอนนี้
ขยี้
นี่ขยี้ออก บี้ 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 บี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ นี่ บี้ออกนะคะ นี่ น้องชอบนะ ถ้าทำชิ้นใหญ่ๆเนี่ยน้องเขาจะคาบนะคะเขาจะเลือกกินหมดเลย น้องลายเขาจะคาบออกจากถาดนะ แต่พี่นิกกี้นี่กินมีมารยาทนะคะ
อืม
ไม่เป็นไร
ต้องเปิดฝาเนี่ย
นั่นไปเลยเอายังใส่ก็ใส่เปิดอะไรอันนี้ใส่ดูสิลูก นี่ บี้ตับนะอันนี้ของชอบนะคะตับก็ต้องบี้แบบนี้ น้ำขลุกขลิกนะคะชอบมากนะคะนี่ นี่ ให้น้องอิ่มๆนะคะเนาะ น่าอร่อยไหมคะเนี่ย เรียบร้อยค่ะชิ้นใหญ่ก็ไม่เป็นไร เนี่ย นี่ของน้องลายอ่ะดูมาของน้องพี่นิกกี้ค่ะ อันนี้ก็ฉีกนะคะเป็นชิ้นเล็กๆ รอแม่นะครับนนดูค่ะ สองสามตัวรอนอนรอเลย <laughs> เอ้ยนั่งรอนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยค่ะนนนะเอ้ยทั้งสองตัวสามตัวพี่ไมโลก็อยู่ด้านในนะคะอืมส่องดูพี่เนาะเออน้องไมโลก็ส่องดูพี่นะคะพี่นิกกับน้องลายก็ไม่ได้ทำอะไรกันนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เปิดประตูเข้ามาเจ้าเอ้ย เสร็จแน่ๆเลย <laughs> เอ้ยนะคะอันนี้พี่นิกกี้เยอะมากเลยลูก เพราะพี่นิกกี้ตัวโตเนาะ โตกว่าก็ต้องกินโตเยอะๆกว่านะคะพี่นิกกี้นะอันนี้ก็ อกนะคะเนื้ออกนะ อืมตับนี่ต้องบี้ให้ละเอียดนะคะคลุกเข้าไปในข้าวเลยเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คลุกเลย นี่ ของโปรดน้องเลยค่ะ โอ้โหเรียบร้อยค่ะเนี่ย โอเคนะตอนนี้ก็ได้ยังลูก โอ้นี่ไงตับเป็นชิ้นเลยเนี่ย ต้องบี้นะคะถ้าเป็นแบบนี้เขาจะคาบเลย บี้ตับเลย มาดูของ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่เขา
มาดูไงมาดู
ของพี่เขาลูกจ๋า อืมนี่ของพี่นิกกี้นะ พอพี่เสร็จแล้วนี่ของน้องลายค่ะ อ่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ กินร้อนๆไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ ดูค่ะ นะคะ พร้อมเลยอ่ะเดี๋ยวเราจัดการต่อนะคะลูก
อ่าจะกินข้าวแล้วมา มารอก่อนรอก่อน
ดีใจเหรอลูก ดีใจเหรอไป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 นั่งลง น่ารักจังเลย เออเออเอออ่ะขอบคุณครับ นั่งลงขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับคุณแม่ก่อน นั่งลง อ่ะน้องลาย นั่งลง น้องลายนั่งลงค่ะ นั่งลง เอ้ยดีมาก พี่นิกกี้นั่งลง ครับ เก่งจังเลยลูกแม่เก่งมากนะลูกนะ นะแม่ทำให้อร่อยมากวันนี้นะลูกนะ นะกินให้หมดนะครับอุ้ยครับมาลูกอุ้ยเลียปากเลยอ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะโอ้โหเอามาน้องลาย ลายมาลูก เอาตรงนี้เลยเหรอ อ่ะ น้ำน้องล่ะ ลูกแม่อ่ะ อ่ะให้น้องลูก อร่อยมากเลย วันนี้ได้กินตับแล้วนะคะ กินตับอกไก่ด้วยเนาะอร่อยอร่อยเลย นะกินให้หมดนะครับ น่ารักมากเลยค่ะ อืมสั่งให้ทำก็ทำรู้ความรู้ภาษาอยู่เป็นนะคะ อืมกินลูกกินกินให้อิ่มอิ่มอืม เฮ้ยค่ะไม่เคี้ยวเลยเหรอพี่นิกโอ้โหอร่อยมากของโปรด พี่นิกกี้โปรดมากนะคะเพราะว่ามีตับ คลุกข้าวสวยอย่างดีเลยหอมกลุ่นเลยนะคะข้าวนี้ก็กินทั้งบ้านนะคะเอามานั่งเลย
แนะนำนะ
โอเคนะคะ ดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอ้ยดูพี่นิกกี้กินเยอะมากวันนี้ค่ะดู เจ้าลายก็ค่อยๆนะคะเจ้าลายยังเยอะนะคะพี่นิกกี้เกือบหมดแล้วนะคะเจ้าลายค่อยๆกินนะน้องลายแต่พี่นิกจะหมดเลยค่ะประมาณสองถ้วยได้เนาะได้ไหมข้าวถ้วยหนึ่งนะคะกับและผสมน่ะเกือบสองถ้วยนะเนี่ย นะ เขาชอบค่ะเขาชอบมากเลยดูค่ะไม่ใช่ธรรมดานะกินเรียบเลย หมดแน่ๆค่ะไม่เหลือแน่นะคะ <laughs> ดีใจค่ะแม่ดีใจมากนะคะที่ลูกแซ่บเนาะ <laughs> ทำให้เขากินก็เราก็มีความสุขค่ะอืมน่ะ ดูค่ะไม่ใช่ธรรมดานะ จะไม่ให้อยากทำให้กินได้ยังไงเนาะแครอทก็หมดนะคะเพราะว่าเราต้มไปเปื่อยโอ้โหดูค่ะ
อืมเหลือนิดเดียว
มามาขอบคุณคุณแม่ก่อนมากินน้ำก่อนครับลูกนิกนิกกินน้ำก่อนลูกแม่นี่กินน้ำนี่ กินน้ำก่อนกินข้าวแล้วต้องกินน้ำลูกเออลูกแม่กินกินกินลูกกินเออกินน้ำเออลูกนั่นแหละ โอ้โหดีใจจากนั่น เออเอา
เอา
เอาเปลี่ยนกันเหรอจะไปกินของพี่นิกอีกเอาของน้องลายเอา
เอา
ดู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 ค่ะ เจ้าลายนี่มารยาทงามนะคะ แต่จะเป็นหมูแล้วค่ะน้องลายเนี่ยพุงออกเลยพุงกลางแล้ว พี่นิกยังหุ่นหล่ออยู่นะคะพี่นิกอ่ะ พยายาม save อยู่นะคะค่ะ นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะที่ติดตามน้องทั้งสองนะคะ แล้วก็ฝากน้องไมโลด้วยอีกนะคะหนึ่งตัวเนาะก็ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ